สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนเดิม เป็นการ unbox ก็คือการเปิดกล่องพัสดุที่ pre-order มานะคะ สั่งมาเป็นดอกไม้ปลอมค่ะ คือต้องการที่จะตกแต่งห้องธีม Rainforest ก็คือธีมป่าฝน แต่ว่ามันฝนไม่พอมันเป็นเถาวัลย์ นี่แม่เข้ามาในห้องตอนที่ทำเสร็จแล้วแม่ก็แบบ แม่ก็แบบ มันเหมือนกับรกอะทุกคน เพราะมันเป็นแบบให้อารมณ์เหมือนเถาวัลย์ แต่จริงๆแล้วอะ มองไปมองมามันก็สวยดี ตอนแรกคือคิดแม่อาจจะคิดว่ามันรก แต่พอเรามาใช้แล้วคือเพราะว่าห้องมันเป็นสีแบบสีอุ่นๆ เป็นแบบเหมือนขาวก็ไม่ขาว จะอุ่นก็ไม่อุ่นอะ พอตัดกับสีเขียวแล้วมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ คือก่อนหน้านี้นะคะที่จะเล่าอะไรให้ฟังคือวันนี้นะคะต้องขอโทษมากๆนะคะถ้าเสียงมันแปลกๆคือเจ็บฟันมากตอนนี้คือปวดฟันไปข้างหนึ่งเพราะว่าฟันแบบมันเหมือนมีฟันจะงอกขึ้นมา คือตอนแรกเขาคิดว่าตัวเองอาจจะเป็นฟันผุแล้วฟันผุตอนม หกคือโดนเพื่อนแซวตายเลย ก็เลยไม่ดีกว่า ไม่เป็นฟันผุดีกว่า แล้วพอเอามือไปจิ้มจิ้มมันอ๋อ มันน่าจะมีแบบฟันที่แบบในลึกๆอะมันกำลังจะงอกค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะที่ได้ลงคลิปวิดีโอไป ขอบคุณ YouTube มากที่มันเปิดการมองเห็น ได้ผู้ติดตามเพิ่มเข้ามาด้วยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์ เดี๋ยววันพุธอ่ะ นิ้งจะต้องไปประกวดแข่งขันจ้า คือแข่งขันอ่านจับใจความ อ่านจับใจความด้วยความที่เราเนี่ยมั่นอกมั่นใจ เรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง แต่ว่าชอบก็เลยลงไปแล้ว เดี๋ยวจะเป็นไง เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง นิ้งแค่เข้าร่วม แต่ก็ไม่ได้คาดหวังที่ว่าจะต้องได้รางวัลอะไรขนาดไหน แต่ว่าก็มีความเชื่อมั่นมั่นใจในความสามารถของตัวเองอยู่นิดนึง ไม่นิดหรอก ตอบตามมารยาทไง ล้อเล่นนะ บ๊ายบาย